ครับสวัสดีครับเพื่อนๆอ่าคราวนี้เราก็จะมาดูทุเรียนนะครับอ่า นี่ที่มันแตกยอดชุดแล้วคือ ใบมันเพสลาดไปเลยนะครับอ่า ใบก็สวยอยู่นะครับอ่านี่ครับ อ่านี่ครับ ใบก็สวยอยู่นี่ครับ แตกใบอ่อนมาก็ใหญ่อยู่นะครับเพื่อนๆ อ่าคราวนี้ ก็คิดว่าปัญหามันน่าจะมีที่ว่า อ่า ปลูก ถมดินลึกเกินไปนะครับนี่ครับดินของเก่าอยู่แค่นี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ อ่า อยู่ประมาณนี้มันก็จะลึกเกินไปนะครับเพื่อนๆนี่เราก็คุยดูว่า มันเป็นอะไรนะครับเพื่อนๆ เออมันเป็นอะไร อ่า อันนี้ดูนี่คือรากทุเรียนนะครับเพื่อนๆรากทุเรียนนะครับ อ่า รากทุเรียนอ่าว่ามันเป็นอะไรนะครับเพื่อนๆอ่า อันนี้ก็ รากทุเรียนนะครับเพื่อนๆรากทุเรียน อ่านี่ก็รากทุเรียนนะครับอ่าเราก็คุย โมใหม่ครับ เราก็ จะ ถมดินไม่ลึกนะครับเพื่อนๆ อันนี้ครับอ่าเราก็จะถมดินประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนี่ประมาณนี้เลยครับนี่ อ่าประมาณที่เท่าที่รากเห็นรากเลยนะครับ อ่า เพราะว่า มันถมลึกไปครับผมดูทรงแล้วอ่า อันนี้เราก็จะมาโมใหม่ นี่นี่ก็รากทุเรียนนะครับอ่านี่ นี่ครับรากนี่รากทุเรียนครับเพื่อนๆ อ่า นี่ครับ นี่ครับรากทุเรียน อย่างนี้ครับนี่แตกแตกรากมาทางนี้นะครับอ่า คราวนี้เราก็จะใช้ อ่าสารฝันปรับปรุงดินกับ หน้าดินแดงนะครับ อ่าหน้าดินแดงที่ อ่าเราก็โรยไปบางๆนะครับโรยไปบางๆหน้าดินแดงที่ เขาเอา มาเพาะทุเรียนนะครับอ่า มาเพาะทุเรียนเนาะอ่าแล้วก็ เราก็จะโรยไปครับ โรยไปบางๆนะครับเพื่อนๆนี่ โรยไปบางๆ อ่าตอนนี้ก็รากอยู่นี่เราก็ จะทำให้มันเห็นรากเลยนะครับ จะทำให้ ให้รากนี่ครับให้ทุเรียนรากมันโผล่แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ อ่า อันนี้เราก็โรยแค่บางๆนะครับเพื่อนๆอย่าโรยหนาอ่า คือมันปลูกใส่ตะกร้าแล้วอ่า คือมันมีปัญหาอ่าเดี๋ยวก็แตกมันแตกใบอ่อนเนี่ยมันแตกไม่ค่อยดีนะครับเพื่อน แต่ไม่ค่อยดีตอนนี้ก็ อ่า ก็ แค่นี้แหละครับเพื่อนๆอ่า ให้มัน อ่าให้มันแค่นี้แล้วก็ ถ้า ถ้ารดน้ำแล้วรากรากมันโผล่ครับรากขาวๆที่มันโผล่ครับเราก็จะกบไปอีกหน่อยนะครับแล้วก็ คอยมาดูแล้วก็กบนะครับเพื่อนๆอ่า นี่เราก็ทำให้มันโผล่แบบนี้เลยให้รากมันเป็นแบบนี้เลยครับเพื่อนๆเนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับอ่า คือว่ามันก็แตกนี่ครับจะมันก็แทงยอดมาใหม่นะครับเพื่อนๆ แทงมาใหม่แล้วมันก็ขาวครับกิ่งขาวแล้วก็ มาเพสลาดครับเพสลาดก็ใบใหญ่อยู่นะครับนี่ อ่าใบเงางามนะครับอ่า ตอนนี้ก็ โหนานมากเลยสี่เดือนห้าเดือนแล้วอ่าเราก็ทำ ใส่สระนี่เราก็มาคุยดูใหม่นะครับมันคุยดู แล้วเอา เอาดินออก ดินออกนี่ครับมามันเป็นนี่ครับเอาดินออกมา แล้วเราก็ทำใหม่มันมันมันปลูกลึกไปแล้วครับเพื่อน นี่ครับ นี่ครับปลูกนี่เลยใส่ดินเยอะไปลูกน้องใส่ดินเยอะไปนะครับ นี่ครับมันมาถึงนี่เลยนี่ครับ โอ้โหนี่แล้วก็ มาถึงนี่ก็ลงมานี่ครับเพื่อนๆนี่ มันคือมันน้อยไปมันเยอะไปครับมันเยอะไปอ่ามันเยอะไป อ่า อ่า คราวนี้มันมีมันมีอยู่สองรากอ่าเราก็จะทำให้มันโผล่แบบนี้เลย อ่า โอเคนะครับเพื่อนๆอ่า ติดต่อสอบถามก็โทรมาได้นะครับศูนย์ หก สอง ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่นะครับอ่า นี่ นี่ครับที่ส่วนผสมของเรามันเป็นหน้าดินแดงนะครับอ่าดินแดงมาจาก อ่าท่าใหม่อำเภอท่าใหม่นะครับเพื่อนๆอ่า นี่ครับ โอเคนะครับ